สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยากให้ทุกคนลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณคือปลาตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่สบายๆใต้น้ำ จู่ๆน้ำก็เริ่มแห้งลง อากาศร้อนขึ้น คุณจะทำยังไง นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิต จากที่เคยอยู่ในน้ำต้องค่อยๆปรับตัวขึ้นมาบนบก มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เพราะสิ่งมีชีวิตบนบกเต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งเรื่องการหายใจ การเดิน การป้องกันการสูญเสียน้ำออกจากร่างกาย และอีกมากมาย วันนี้เราจะมาคุยกันว่าสัตว์ยุคแรกเขาผ่านด่านโหดพวกนี้ได้อย่างไร และวิวัฒนาการแบบไหนที่ทำให้พวกมันอยู่รอดจนกลายมาเป็นสัตว์บกในปัจจุบันได้ครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าการที่จะขึ้นมาจากน้ำสิ่งมีชีวิตจะต้องผ่านวิวัฒนาการจากสัตว์น้ำเป็นสัตว์บก ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการสำคัญในประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตบนโลก ซึ่งเกิดขึ้นในยุคเดวเนียนเมื่อประมาณ 360-400 ล้านปีก่อน กระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านกายวิภาค สรีรวิทยา และพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตครับ เพื่อให้สามารถปรับตัวและดำรงชีวิตบนบกได้ ซึ่งสิ่งที่สำคัญในกระบวนการนี้ประกอบไปด้วย ข้อแรก การปรับตัวทางกายภาพ สัตว์น้ำบางชนิด เช่น ปลาซีลาแคนท์เริ่มมีครีบที่แข็งแรง พัฒนาเป็นขาและนิ้วที่ใช้เดินบนบกได้ โครงสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อก็เปลี่ยนไป เพื่อรองรับน้ำหนักเมื่ออยู่นอกน้ำ และที่สำคัญคือพัฒนาปอดจากถุงลมเพื่อหายใจในอากาศแทนเหงือก ข้อ 2 การปรับตัวด้านการหายใจ เมื่อสัตว์ต้องขึ้นมาอยู่บนบกก็ต้องหายใจในอากาศแทนน้ำ ปลาบางชนิดเริ่มมีพัฒนาปอดแบบดั้งเดิม ใช้ควบคู่กับเหงือก พอเวลาผ่านไป สัตว์ที่มีปอดที่พัฒนาแล้ว เช่น คางคกหรือสัตว์เลื้อยคลาน ก็อยู่บนบกได้ดีขึ้น เพราะมีปอดที่แลกเปลี่ยนก๊าซได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 3 การป้องกันการสูญเสียน้ำ บนบกมีโอกาสสูญเสียน้ำได้ง่าย สัตว์ยุคแรกจึงมีผิวหนังที่ชื้น เช่น สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก แต่สัตว์บกยุคต่อมาไม่ว่าจะเป็น สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เริ่มมีผิวที่แห้ง มีเกล็ด และมีไข่ที่มีเปลือกหรือเยื่อหุ้ม เพื่อป้องกันการขาดน้ำ ช่วยให้ลูกอยู่รอดบนบกได้ ข้อที่ 4 การพัฒนาประสาทสัมผัส บนบกสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป สัตว์จึงต้องปรับประสาทสัมผัสใหม่ เช่น ดวงตา พัฒนาน้ำตาและหนังตา เพื่อป้องกันไม่ให้ตาแห้ง ในส่วนหู พัฒนาหูชั้นกลางและกระดูกหูเพื่อขยายเสียง จมูก พัฒนาโพรงจมูกให้ดมกลิ่นในอากาศได้ดีขึ้น ในส่วนของผิวหนัง มีการรับรู้พื้นผิว อุณหภูมิ และป้องกันอันตราย และสมองที่ซับซ้อนขึ้นเพื่อช่วยวิเคราะห์และตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดนี้คือวิวัฒนาการสำคัญที่ทำให้สัตว์สามารถใช้ชีวิตบนบกได้ และทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันครับ โอ้โห นี่มันต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเลยกว่าจะขึ้นมาบนบกกันได้ แล้วแรงจูงใจในการขึ้นมาบนบกของสิ่งมีชีวิตมันคืออะไร คาดกันว่าเป็นเพราะมีแรงจูงใจจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น การหาอาหาร การหลบเลี่ยงผู้ล่าในน้ำ และการแสวงหาพื้นที่วางไข่ที่ปลอดภัยกว่า ยังพบว่าแหล่งน้ำในบางพื้นที่อาจแห้งเป็นช่วงๆ ทำให้สัตว์ต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างสัตว์จากวิวัฒนาการนี้กันครับ ซึ่งวันนี้พวกเราจะยกตัวอย่างทั้งหมด 3 ชนิดที่สำคัญมากในการเปลี่ยนผ่านจากสัตว์น้ำเป็นสัตว์บก ตัวแรกเลย Tiktaalik Tiktaalik เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างปลากับสัตว์บก นักวิทยาศาสตร์บอกว่าการค้นพบนี้สำคัญมาก เพราะมันช่วยเติมเต็มช่องว่างในสายวิวัฒนาการของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ลักษณะของมันก็ผสมกันระหว่างปลาและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกครับ มันมีครีบที่แข็งแรงและมีโครงสร้างคล้ายขาท่อนล่าง มีคอที่ขยับได้ซึ่งปลาทั่วไปทำไม่ได้ มีปอดที่เริ่มพัฒนาเพื่อหายใจในอากาศ แต่ก็ยังมีเหงือกอยู่ด้วย เชื่อกันว่า Tiktaalik อาศัยอยู่ในน้ำตื้น และบางครั้งอาจขึ้นมาบนบกเพื่อหนีผู้ล่าหรือหาอาหาร ตัวที่ 2 คือ Acanthostega สัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดนี้มีชีวิตอยู่ประมาณ 365 ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงสำคัญที่สัตว์เริ่มจะเปลี่ยนจากน้ำขึ้นมาอยู่บนบก สิ่งที่โดดเด่นของ Acanthostega คือ มันเป็นหนึ่งในสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดแรก ๆ ที่มีแขนขารับน้ำหนักได้ มันมีนิ้วถึง 8 นิ้วต่อข้าง ซึ่งเยอะกว่าสัตว์บกยุคปัจจุบันที่มี 5 นิ้ว ถึงจะมีขาแต่มันก็ยังต้องพึ่งพาการหายใจใต้น้ำ และสุดท้าย Ichthyostega สัตว์ชนิดนี้ใกล้เคียงกับ Acanthostega เลยครับ แต่มีการพัฒนาที่มากขึ้นอีกขั้น มันมีแขนขาที่แข็งแรงขึ้น สามารถเคลื่อนที่บนบกได้บ้าง ยังมีทั้งเหงือกและปอด และยังมีหางยาว พร้อมครีบสำหรับการว่ายน้ำ จากสัตว์ทั้ง 3 ตัวนี้เราจะเห็นเลยครับว่า การวิวัฒนาการจากน้ำสู่บกไม่ได้เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว แต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆ พัฒนาไปตามสภาพแวดล้อม และสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวได้ดีก็จะรอด และกลายเป็นบรรพบุรุษของสัตว์บกในปัจจุบัน
ต่อไปนี้คือการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการของสัตว์น้ำสู่สัตว์บกครับ การค้นพบสัตว์สี่เท้าขนาดยักษ์ยุคโบราณไกรเซียเจเนพบที่นามิเบีย ทวีปกอนด์วานา ยุคเพอร์เมียนตอนต้นเมื่อประมาณ 280 ล้านปีก่อน บริเวณละติจูดสูง ช่วงปลายยุคน้ำแข็งพาลีโอโซอิกครับ ลักษณะเด่นกะโหลกยาวประมาณ 60 เซนติเมตร ใหญ่ที่สุดในกลุ่มสเต็มเตตราพอดที่มีนิ้ว มีฟันเคี้ยว interlocking ขนาดใหญ่บ่งบอกถึงการเป็นนักล่าชั้นสูง กะโหลกกว้างแบนเหมาะสำหรับการดูดเหยื่อในน้ำ ความสำคัญทางวิวัฒนาการนะครับ เป็นญาติใกล้ชิดของโคโรสเตเด จากยุโรปหรืออเมริกาเหนือนะครับ ชี้ให้เห็นว่าเตตราพอดกระจายอยู่ทั่วโลกมากกว่าที่เคยคิด โดยเฉพาะในละติจูดสูง ท้าทายแนวคิดเดิมที่มองว่าการวิวัฒนาการของเตตราพอดเกิดเฉพาะในเขตร้อนครับ
โดยงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ กลุ่มเราจะนำเสนองานวิจัยที่มีชื่อว่า Co-option of Neck Muscle Supported the Vertebrate Water to Land Transition นะครับ หรือมีชื่อภาษาไทยว่า การศึกษาวิวัฒนาการของกล้ามเนื้อคอในสัตว์มีกระดูกสันหลัง เพื่อทำความเข้าใจว่าโครงสร้างนี้ช่วยให้สัตว์สามารถเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตในน้ำมาสู่บกได้อย่างไรนะครับ โดยฮิวส์และคณะปี 2024 ครับ โดยจุดประสงค์ของงานวิจัยนี้นะครับ เพื่อตรวจสอบแหล่งกำเนิดของกล้ามเนื้อบริเวณที่เชื่อมต่อระหว่างศีรษะกับลำตัวครับ แล้วก็เพื่ออธิบายบทบาทของกล้ามเนื้อเหล่านี้ในการเกิดคอของสัตว์บกครับ โดยจากภาพนะครับก็จะได้เห็นได้ว่า งานวิจัยนี้ได้บอกถึงว่าถึงแม้จะมีต้นกำเนิดกล้ามเนื้อคอเดียวกันครับ แต่ว่าเมื่อพัฒนาขึ้นสู่บกไปเรื่อยๆ กล้ามเนื้อคอตรงนั้นก็จะมีการวิวัฒนาการให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อให้ปรับตัวให้เข้ากับการใช้ชีวิตบนบกได้ครับ
สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด ทางพวกเราก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ